เโซเดอร์ทรงมาเต็มเมืองไทยนี่บอกหนึ่งสามสิบห้าดอยหอมหอมห้าตะแก้วห้าเหล่าผักเมืองหนางกระเต้นตูเลยผักอย่างกะมีเลยมีเห็ดมีเห็ดสดผักสดไตยวน ไทยักเผ็ดขพหมาหลายเยอะผัก้าดิกขางนั้นเผ็ดสดหอมนี่ก็งามงามมาหอมีออได้ไงร้านเฮาเนาะได้ดีขนาด ปูดได้ก็แข่งกินกันแค่ได้หอมเป็ดมัดหนึ่งเพลงแล้วข้าเจ้าก็ใหนบุญอยากให้เขาปูอีกไดบุเอาหากมาก็เด็ดตะใบมาย่านนั่นเขาปูกปูไดก็หางด้วยขายได้เเ็ดทานเกียเ้อ ทางดูการ์เด้นซีดีเขียนสักถนนฟูเตน USA USA ยูอเมริกายูอเมริกาแต่ว่ามีของกินเอเชียเคือลาวอยู่ไทยนี่ได้มีบุญเสือบ้านหนาวบักงูหนาวน้อยน้อยใหญยย้อนะ มกอข้าอันนี้หัวขาดเลสดยย <c oughs> กะงกาอัังขุดเลอ้บุดเลยพี่น้องงขุดมาไทยี sợt anh em à. ạ chồng chồng bà bụi quay quay Ngày. Mà. quay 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 quay

รูพื่อนนเพื่นว่าอันแกแกให้เมิทเลียนโออ่ smell of อ่า i ูดไอเตะรูดิเอูดิเรูดิอ smell smell ไอ้แบบแบบอะไยอัน เราบอลเราบ้านกินทุเรียแล้วนนโนแกนอิสเมลออฟฟลูดเขาได้กินทุเรียแล้วเขาเป็นเม็ดแกกกกกหัวเขางามยังดูาเนาเมียบอกมเอออนนาะไมน้อยหรอแก้วโอ้เมียบอกอันนี้มอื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  ตะกี้อันผัวมันเป็นมอกเหลืองอยู่ไทเซนมันออกมันออกมันขายซาโอ้ขายซาแล้วเ่าไล่ออกซดของแห้งจะเต็มอยู่ทางไหนเด็ดประเด็ดไปหม I'm looking to. I'm getting tuition, but it's <laughs> getting. Yeah, smell it plus $35. You smell it. No. It's como when you open the door, it will be maybe when you open the stove. Oh. No, this is Yeah, yeah. เออแต่ว่ามันมันอยู่ไหนนี่แล้วมันคือแก้ท่นาฮากินอันนี้แหละมันฮบกเวอราเคกนสียว่ามาเัน อันนี้มันเครื่องแห้งเพั่นเลย่มเด้่อันนี้ข้าวแถวอันนี้หลัง้านเพื่นจะมีข้าวเหนียวนนข้าวไลยไล,ล่ตันนะตันพานลาว